สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนู ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์คนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยนะ Three of Cups Four of Wands แล้วก็เด็กถือถ้วย ว้าว ต้องบอกว่าดวงเดือนนี้นี่คุณชาวราศีธนูลัคนาธนูนี่มีเกณฑ์แฮปปี้สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะการเงินการงานความรักครอบครัวหรือว่าสุขภาพหรือว่าใน part ใดๆก็ตามเนี่ย เพราะว่าไพ่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างเป็นช่วงจังหวะเดือนของคุณที่เป็นแบบ จังหวะเปิดหลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรัก ไอ้ถ้าเป็นคนโสดก็จะได้เจอความรักที่ดี เจอกันด้วยบังเอิญ เจอกันด้วยการงานบางอย่าง แล้วดันแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันไป สอง หากเป็นคนมีคู่ ก็จะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นในเชิงเหมือนแบบมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหน แต่อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้นไปในอนาคตหรือในเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ เออ แก้วขอไพ่หน่อยสิคะ ไพ่จั่วมาแบบนี้ค่อนข้างแฮปปี้ แก๊ปไปต่อไม่เป็นเลยถ้าอย่างนั้นนะคะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ความรักชาวราศีธนู ลัคนาธนู มีอะไรอีกไหมที่เป็นประเด็นให้พอให้แก๊ปได้ถ่ายได้บ้างนะคะ นอกจากว่าทุกอย่างกำลังจะลงตัวแล้วก็แฮปปี้มากๆเลยในเดือนนี้ แก๊ปขอไพ่ด้วยนะคะ Ace of Wands The Judgment The Sun โอ้โห ไม่มีอะไรจะติเลยอะ หากเดือนนี้มีแพลนจะทำอะไรหรือคาดหวังอะไรเอาไว้เนี่ย ในรูปแบบแปลกๆใหม่ๆเนี่ย แก้มบอกได้เลยนะคะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่พีคแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ มากๆในเดือนนี้ของชาวราศีธนูลัคนาธนูเป็นอย่างมากเลยนะคะ เออ แล้วยิ่งเป็นเรื่องความรักนี่คือแบบในบางท่านในบางท่านในบางรายนี่คือแบบ ถ้าเกิดที่ผ่านมาพยายามมีน้องหรือมีบุตรกันมาโดยตลอดแล้วไม่มีสักทีเนี่ย เดือนนี้บอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ดีของคุณเลยที่แบบว่ามีโอกาสที่จะมีน้องหรือว่ามีบุตรเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องเป็นรางวัลในครอบครัวได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ โอ้แม่หมอไปต่อไม่เป็นเลยอะอย่างนี้ นะคะ เพราะว่าขยายแล้วไพ่ก็ยังสวยนะ ถ้าอย่างนั้นแก๊ปขออัญเชิญไพ่ครูพระพิฆเนศหน่อยสิคะว่า ไพ่ครูพระพิฆเนศมีอะไรอยากบอกชาวราศีธนูลัคนาธนูหรือเป็นคำแนะนำ ไหม แก๊ปขออัญเชิญไพ่ครูพระพิฆเนศสองใบนะคะ Joy ในบางท่านในบางรายนี้อาจจะมีข่าวดีหรือแบบ แต่งงานกันหรือว่ามั่นกันลับๆหรือแบบก็ไม่ลับนะแต่เหมือนแบบ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Cultivation ก็ อืม บางทีแก๊ปก็มีความรู้สึกว่า คุณกำลังจะได้บทเรียนบทใหม่ นะคะ ซึ่งมันเป็นบทเรียนที่ค่อนข้าง มันค่อนข้างเพอร์เฟกต์อะสำหรับคุณ แล้วมันก็เป็นการ เขาเรียกอะไรนะ แก๊ปกำลังนึกก่อน แก๊ป แก๊ปเข้าใจนะ แต่แก๊ปอธิบายแบบ ไพ่ครูไม่ถูก เอ่อ เอางี้ ไพ่ครูพระพิฆเนศอาจจะแนะนำว่า เดี๋ยวชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณกำลังจะได้เรียนรู้ เรื่องราวบทใหม่ในชีวิต โดยที่ความรักที่คุณกำลังจะเลือก หรือคนที่กำลังจะมาเป็นคู่ครองหรือมาเป็นครอบครัวของคุณ หรือคุณกำลังอาจจะมี โอกาสที่จะได้มีบุตร ทำให้ครอบครัวมันยิ่งแน่นแฟ้น แล้วก็มีความผูกพันกันมากยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ย คุณอาจจะได้เรียนรู้ และคู่รักของคุณ จะเป็นการที่เขาเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณมากๆ เขาคนนั้นจะเข้ามาสอนการใช้ชีวิตคุณ เขาคนนั้นจะเข้ามาเป็นคุณครู เข้ามาบอกกล่าวหรือมาแนะนำสิ่งต่างๆ ที่มันนอกกรอบที่คุณเคยเป็นในการใช้ชีวิตคู่ หรือครอบครัวจริงๆจังๆอีกครั้งหลังจากนี้ แต่มาเป็นการแนะนำหรือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ครอบครัวใหม่ที่ค่อนข้างดีนะคะ พลังงานค่อนข้างไปทางด้านบวกนะ นะคะ ถือว่าดีทีเดียวเชียวมากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้แก๊ปมีพริกจินดาแห้งมานำเสนอนะคะ ที่บ้านแก๊ปปลูกเอง ปลูกปลอดสารพิษนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งลิงก์ Shopee เอาไว้สามารถกดสั่งซื้อที่ Shopee แม่หมอได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ